สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ก็จะมาแนะนำชาน นะครับ กว้าง 22 นิ้วนะครับ ปูกลม เป็นชาน สายวิ่งนะครับ งานไม้สักครับผม หวายก็จะเป็นหวายแท้นะครับ รายละเอียดนะครับ ลวดก็จะดัดยิงน็อตให้สวยงามครับผมแข็งแรงไม่ได้หยดเการ้อนนะครับ เพราะว่าเคยหยดแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะครับก็เลยยิงน็อตเอาดีกว่าแน่นกว่า ปูพรม สีเขียวนะครับ ที่เสียบหลักครับผม จะมีให้สองฝั่งนะครับ ที่เสียบหลัก ก็ลูกค้าสั่ง6 ใบนะครับ ใบ มารับเอง5 ใบนะครับอีกใบหนึ่งส่ง ไปสุรินทร์นะครับอีกใบ ครับ ถาดรองขี้นะครับ ถาดรองขี้ก็จะ วิธีถอดก็บิดเอานะครับ บิดเอาจะมีล็อกของมันอยู่ นะครับ บิด ครับ จะมีรูเล็กรูใหญ่นะครับ บิดให้เข้าล็อกนะครับ ล็อกอยู่แล้วนะครับ โขบไม้ก็เก็บให้อย่างดีนะครับ โขบไม้ ไม่มีเสี้ยนนะครับ เก็บให้อย่างดีเลย ใส่อาหารแกะลายให้นิดหน่อยนะครับ วิบวับ สวยงามครับผม ทำสีเสร็จเมื่อคืนนะครับ ทำกลางวันไม่ได้นะครับมันจะมีฟองอากาศ เลยทำกลางคืน โอเคครับอาจารย์ท่านใดสนใจก็โทรมาสั่งได้นะครับ ใบละ 1,300 รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจ ไม่มีถ้วยอาหารแถมนะครับ ความกว้าง 22 นิ้วครับผมปูพรม ครับใบละ 1,300 รวมส่ง ใครสนใจก็โทรมาสั่งได้ครับผม ว่าใบนี้ทำพิเศษนะครับ 24 นิ้ว ราคาประหยัดครับตัวนี้เป็นพื้นไม้อัดนะครับ ใบนี้จะเป็นพื้นไม้อัดนะครับ ก็หลักหนึ่งคู่นะครับ ส่งไปพร้อมชาน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ